ทหารของสมาชิกกองกำลังติดอาวุธกลุ่มพันธมิตรประชาธิปไตยแห่งชาติเมียนมานำกำลังบุกเข้าทำการโจมตีทหารเมียนมาภายใต้รหัส Operation 1027 ทางตอนเหนือของรัฐฉาน โดยมีการสู้รบกันอย่างหนัก ล่าสุดกองกำลังพันธมิตรประชาธิปไตยแห่งชาติเมียนมาสามารถที่จะยึดค่ายทหารเมียนมาไว้ได้หลายแห่ง สำหรับการโจมตีดังกล่าวมีพื้นที่เป้าหมาย 11 แห่ง และจับกุมทหารเมียนมาเอาไว้ได้ 10 นาย ด้านกองกำลังพัชชาติขยาก้าวหน้าที่ต่อสู้กับกองทัพเมียนมาในรัฐขยาตรงข้ามจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้ประกาศเข้าร่วมปฏิบัติการทางทหารภายใต้รหัส Operation 1027 ของกองกำลังโกก้าง กองทัพแนวร่วมปลดปล่อยแห่งชาติ และกองทัพอารากัน ที่เริ่มปฏิบัติการโจมตีค่ายทหารเมียนมาตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม ปี 2566 ค่ะพร้อมกับเชิญชวนกองกำลังติดอาวุธทั่วประเทศเมียนมาเข้าร่วมปฏิบัติการต่อต้านและโจมตีทหารเมียนมาค่ะ สำหรับในพื้นที่รัฐขยาเมื่อวันที่ 29 ตุลาคมที่ผ่านมาทหารเมียนมาสังกัดกองพันเคลื่อนที่เร็วที่ 530 ก็ได้ยิงปืนครกโจมตีหมู่บ้านลิมปงยีด้านทิศตะวันออกของจังหวัดลอยก่อรัฐขยาก็ทำให้มีบ้านเรือนของราษฎรขยาเสียหายทั้งหลังจำนวน 4 หลังแล้วก็เสียหายเล็กน้อย 5 หลังนอกจากนั้นก็ยังมีชาวบ้านทั้งผู้ใหญ่และเด็กเสียชีวิตด้วยค่ะ